โชว์ให้ท่านประธานดูอยากจะโชว์ให้ท่านรัฐมนตรีอยู่อยากจะโชว์ให้นายกรัฐมนตรีดู ว่าผลกระทบของอุตสาหกรรมประมงที่เกิดขึ้นนั้นหนักแค่ไหน มาเลยระวังรถหน่อยพี่สาว จากทั้ง 22 จังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายทะเล วันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับ ปีที่แล้ววันที่ 23 กุมภาพันธ์เราอภิปรายเรื่องพรบประมงนี้ข้างบนมีพี่น้องชาวประมงมากกว่า 22 จังหวัดมารอฟังเรา ปีที่แล้วเราผ่านมติ 291 เสียงครับตั้งกรรมาธิการ เตือนสติกันอีกครั้งครับกฎหมายพรกประมงตั้งแต่ 21 เมษายน ปี 2558 แสดงให้เห็นถึงแรงเฉื่อยของการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแสดงให้เห็นถึงแรงเฉื่อยของสภาแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงแรงเฉื่อยของการที่จะมีวาระในการแก้ไขกฎหมายให้กับพี่น้องประชาชน เตือนสติกันอีกครั้งครับ ปี 2558 ที่เราผ่านกฎหมายพรก IUU ในหนังสือของสภาเขียนไว้ฉบับนี้ครับ กฎหมายระเบียบของสหภาพยุโรป มีสถานะเป็นเพียงกฎหมายภายในภูมิภาคของประเทศที่สมาชิกสหภาพยุโรปจะต้องปฏิบัติตามแม้ประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปแต่ก็ต้องปฏิบัติตามเรียกว่าหลัก Long Arm Jurisdiction เปรียบเสมือนการออกกฎหมายภายในประเทศอื่นเนื่องจากประเทศไทยไม่ปฏิบัติตามก็จะไม่สามารถส่งสินค้าประมงไปขายสหภาพยุโรปได้ เตือนสติกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าประเทศไทยส่งออกประมง 200,000 ล้านบาทส่งออกไปยุโรปแค่ 6.7% เท่านั้นแต่คนที่ต้องรับกรรมคือพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ส่งออกไปยุโรป คนส่งออกไม่ได้รับโทษคนรับโทษไม่ได้ส่งออกอันนี้คือความอยุติธรรมตลอด10 ปีที่ผ่านมาที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนน้ำตาไหลแล้วน้ำตาไหลเล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นวันที่เราจะร่วมนิมิตหมายทุกคน ทุกพรรคในการผ่านกฎหมายฉบับนี้ตั้งกรรมาธิการซะและผ่านกฎหมายโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพราะอย่างสไลด์ที่อยากจะโชว์ให้ท่านประธานอยู่อยากจะโชว์ให้ท่านรัฐมนตรีอยู่อยากจะโชว์ให้นายกรัฐมนตรีดู ว่าผลกระทบของอุตสาหกรรมประมงที่เกิดขึ้นนั้นหนักแค่ไหนและยาวนานแค่ไหน ทางด้านซ้ายสุดท่านดูกราฟครับปี 2560 ถึง 1266 การส่งออกประมงลดออกไป 11% ครับอย่าลืมว่าการส่งออกไม่ได้อยู่แค่การจับปลานะครับมันอยู่ที่อุตสาหกรรมต่อเนื่องในกราฟตรงกลางและกราฟทางขวาไม่ว่าจะเป็นท่าเรือไม่ว่าจะเป็นสะพานปลาไม่ว่าจะเป็นการขนส่งไม่ว่าจะเป็นโรงงานน้ำแข็งอย่างที่นายกรัฐมนตรีไปมาเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาและไปสัญญากับนายกสมาคมชาวประมงเอาไว้ ว่าจะแก้ไขชาวประมงให้ได้เร็วที่สุดอย่างน้อยกฎหมายลูกต้องแก้ให้ได้ภายใน90 วัน ดูตัวเลขสิครับท่านประธานดูตัวเลขสิครับท่านรัฐมนตรีผ่านไปยังท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี ตัวเลขที่หายไปไม่ว่าจะเป็นจำนวนน้ำที่จับได้ของสะพานปลาไม่ว่าจะเป็นการขนส่งไม่ว่าจะจำนวนซื้อขายที่สะพานปลาจาก 2,600 เหลืออยู่ 1,500 ต่อวันหายไป 25% นี่ยังไม่รวมเรื่องของอุตสาหกรรมโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำเค็มที่หายไปอีก 24% ในช่วงเวลาที่กฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาอันนี้คือความใหญ่ อันนี้คือความหนักอันนี้คือความยาวนานกว่า10 ปีที่พ่อแม่พี่น้องชาวประมงโดนกฎหมายอำนาจนิยม กดขี่พวกเขาไว้โดนบีบซะจนไม่มีทางเลือกที่จะเหลือ ถ้าดูในสไลด์ต่อไปครับ ไม่ใช่ในแง่ของเรื่องแค่เศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวครับท่านประธาน อันนี้คือ จำนวนของชาวประมงที่กลายเป็นผู้ต้องหาคดี 4,632 คือจำนวนครอบครัวที่อยู่ดีๆเป็นชาวประมง แล้วต้องกลายเป็นผู้ต้องหาคดีไปโทษปรับ หนัก โทษจำคุกหนัก เล่นกันจนถึงว่าต้องบีบกันขายเรือ มากมาย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ เขาบอกกับผมอย่างนี้ครับท่านประธาน การที่จะต้องปรับตัวตาม IUU เขาไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ว่ามันต้องให้โอกาสเขาปรับตัว ไม่ใช่ว่าปรับจนเขาล้มละลาย ถ้า มีกฎหมายให้แต่มีระยะเวลาเปลี่ยนผ่านให้ มีกองทุนประมงที่ทำให้เขาสามารถที่จะปรับตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง VMS ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง People ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสามไม้ทะเลสามไม้ทะเลก็วนไป VMS แล้วก็วนไป People อีกแล้วก็วนไปเรื่องแรงงานอีกเรื่องพวกนี้นี่ผมฟังมาตั้งแต่เป็นสสสมัยแรกตั้งแต่ยังมีพรรคอนาคตใหม่ เป็นประธานกรรมาธิการที่ดินก็ยังต้องฟังเรื่องนี้เป็นแคนดิเดตนายกก็ยังต้องฟังเรื่องนี้นี่เป็นได้โชคดีได้กลับมาเป็นสสสมัยที่2ก็ยังต้องฟังเรื่องแบบนี้ เราเยียวยาพวกเขายังไงครับ เรื่องแน่นอนกฎหมายต้องทำให้ถูกต้องและต้องทำให้ศักดิ์สิทธิ์ผมไม่เถียง แต่มันได้สัดส่วนหรือเปล่า กับอาชญากรรมที่เขาก่อ มีคนหนึ่งบอกผมนะครับคุณพ่อกำลังจะเสียชีวิตอยู่บนเรือไม่ได้แจ้ง VMS ไม่ได้แจ้งปีโป้กลับเข้ามาชายฝั่ง โดนคดีนะครับ โดนค่าปรับนะครับหลายแสนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า มันมีกฎหมายที่แข็งที่มันไม่ได้เป็นอำนาจนิยมที่มันมีส่วนร่วมมากเกินไปช่วยกันค่อยปรับตัวมีใบเหลืองใบแดงเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องชาวประมงก็คงจะไม่ได้ ต่อต้านหรือไม่ต้องเจ็บปวดซะขนาดนี้อันนี้คือกระบวนการในการปรับไปในทิศทางไม่ว่ากันแต่ความเร็วในเรื่องของสปีดมันก็ต้องค่อยๆปรับตัวแล้วรัฐก็ไม่ใช่บอกว่าออกกฎหมายมาทุ่มใส่เขาอย่างเดียวแต่ในขณะเดียวก็ทุ่มความช่วยเหลือทุ่มงบประมาณให้เขาสามารถที่จะลืมตาอ้าปากและสามารถปรับตัวไปได้ด้วยอันนี้คือการเดินทาง ร่วมกันของรัฐและชาวประมงอย่างมีส่วนร่วม ผมจึงขอเรียกร้องให้สภาแห่งนี้ครับนอกจากจะผ่านพรบต่างๆของ 4-5 ร่างที่มีไม่ว่าจะเป็นร่างของครม.เองร่างของพรรคอื่นๆเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในนี้ อยากให้รวม ร่าง ของพรรคก้าวไกลเข้าไปด้วย ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับท่านประธานพรบของพรรคก้าวไกลเน้นอยู่ที่การให้ท้องถิ่นดูแลทรัพยากรเอง ของพรรคก้าวไกลเราเชื่อในการส่งเสริมศักยภาพของชาวประมงครับ เราเชื่อในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลในระยะยาว เราเชื่อในความมีส่วนร่วมของชุมชนซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้ผมขอรับประกันครับคนร่างนั่งอยู่ข้างๆผมตรงนี้คุณวรภพ มั่นใจว่าร่างของพรรคก้าวไกลมีส่วนประกอบสำคัญทั้ง3อันนี้อยู่ในร่างของพรรคก้าวไกล และถ้าจะให้เป็นรูปธรรมพี่น้องชาวประมงถามยังไม่ได้อ่านเลยพรบของคุณวรภพเขียนไว้ว่าอะไร ขอให้ตอบแบบเป็นรูปธรรมแบบนี้ครับว่าในร่างของเราคือคณะกรรมการประมงจังหวัดที่จะมีการกำหนดเงื่อนไขการประมงตามความเหมาะสมของพื้นที่ไม่ใช่ตัดเสื้อตัวเดียวเป็นเสื้อโหลให้ทุกคนใส่เหมือนกันหมด เราเน้นการขยายขอบเขตกำหนดการทำประมงและการอนุรักษ์เป็น12ไมล์ทะเล เราเน้นองค์ประกอบที่มีประชาชนไม่น้อยกว่า4คนเราเน้นให้หัวโต๊ะเป็นนายกอบจ.ที่มาจากการเลือกตั้ง และเราเน้นที่การมีตัวแทนเทศบาลและอบต.ถ้ากรรมาธิการที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มอย่างที่ปีที่แล้วก็ศึกษามาแล้วปีนี้ก็ยังจะศึกษาอีกเนี่ย มีเนื้อหาของพรบของพรรคก้าวไกลเข้าไปจะทำให้ท่านทำงานได้มากขึ้นครับ อย่างน้อยให้มันมีพื้นที่ให้มันมี space ที่จะสามารถเข้าไป ศึกษาเรื่องพวกนี้ท่านจะแปรยติอะไรผมไม่ว่าแต่อย่างน้อยให้มันมีโอกาสเรื่องนี้ในการทำงานของวาระของกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นสุดท้ายครับวิสัยทัศน์ในเรื่องเกี่ยวกับการประมงของประเทศไทยขอให้กรรมาธิการขอให้ครม.ขอให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องคิดถึง3หลักสำคัญของการทำประมงในประเทศไทยครับอันที่1คือเรื่องการ รักษาไว้ซึ่งทรัพยากรประมง ขอให้นึกถึงคำว่า blue economy ไว้ขอให้นึกถึงคำว่าเปลี่ยนจากจับมากได้น้อยเป็นจับน้อยให้ได้มากไม่เอาแล้วปลาเป็ดที่เอาไปเป็นอาหารสัตว์มากๆจับมากจับมากจับมากเข้าไปแต่ไม่มีมูลค่าที่ได้เพิ่มขึ้นมาอีกเลย ขอให้เน้นไปเรื่องที่2ครับเรื่องของวิถีชีวิตของพี่น้องชาวประมง แทนที่จะใช้กฎหมายบีบบังคับเขาเอากฎหมายทุบหัวเขาเพิ่มเทคโนโลยีให้เขาสิครับคิดถึงเรื่องที่ชื่อว่า precision fisheries อวนเน็ตแบบไหนครับที่มีทางลอดให้ สัตว์น้ำอนุบาลให้ลูกเต่าสามารถลอดออกไปได้ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในเน็ตอันนี้เป็นเรื่องที่ทั่วโลกกำลังคิดถึงในเรื่องแบบนี้ สุดท้าย ในเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เน้นในเรื่องของ environment แล้ว เน้นในเรื่องของ livelihood แล้ว ก็เน้นในเรื่องของ economy บ้าง Marine Biotechnology ครับ การเพิ่มมูลค่าให้มันมากกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่แค่การประมงในพื้นที่ทางทะเล เป็นไปได้มากมาย เพียงแต่เราจำ keyword 3 keyword พวกนี้ไว้ ก็จะสามารถเห็นได้ครับว่าอีก 10 ปีข้างหน้า การประมงของประเทศไทย หน้าตาจะเป็นแบบไร ที่มีทั้งสมดุลของเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ การดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวประมง และส่วนสำคัญให้ประมงเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจไทยต่อไปชั่วนิรันดร ขอบพระคุณมากครับท่านประธาน